สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราอีกนะคะ วันนี้เราจะมาทานยำค่ะ คือ ยำมียำอะไรบ้างคะคุณอติมา
เร็วๆเลย
ต้องบอกก่อนว่า EP นี้เป็น EP 3 นะคะ วันนี้นะคะคือเรามีแขกรับเชิญเป็นพิเศษนะคะ ก็คือตอนนี้ทุกคนยังไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหม
เอา
อ้าว
คะ
โบค่ะ
ตอนนี้ทุกคนไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมคะ ไม่เห็นแขกรับเชิญของเราเลยใช่ไหมคะ
จะบอกว่าแขกรับเชิญคนนี้พิเศษมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาเป็นถึงยูทูบเบอร์ช่องดังเลยนะคะ
เอ้ย
ใช่ค่ะ
ยูทูบยังไม่ลงคลิปเอาเลยค่ะวันนี้นะคะอยู่กับแขกรับเชิญคนนี้ค่ะเราเองจาก EP ที่แล้ว
ขอเสียงปรบมือต้อนรับแขกรับเชิญหน่อยค่ะ
เมื่อกี้เรากินเป็นลูกชิ้นนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราอยากจะชิมยำของเพื่อนๆวันนี้เอาอะไรมาให้ชิมเอ่ยอ่ะคุณแพม
ก็จะเป็นยำพี่แป้งหน้าอาชีวะอุบลเองนะคะเนี่ย
เข้าไปโชว์หน่อยเข้าไปโชว์หน่อยมียำอะไรบ้างเนี่ยซื้อกันมาเหมือนกันเลยไหมมียำอะไรบ้าง
อันนี้ยำ
ยำค่ะ
คนละถ้วยเลยนะคะ
หมูยอปลาหมึกกรอบค่ะคนละถ้วยค่ะ
ยำยั่วๆจ้า
อันนี้เป็นยำอะไรคะ
ยำปลาหมึกใส่เห็ดเข็มค่ะ
ของคุณแพมเป็นยำอะไรคะ
อ๋อ อันนี้เป็นยำปลาหมึกไม่วุ้นนะคะ
อ๋อ อุ้ย
ไม่วุ้นก็คือไม่วุ้นเส้นค่ะ
โอเค
ก็จะเป็น
เป็นยำที่ซื้อมาจากไหนเนี่ย
แล้ว จากหน้าอาชีวะเลยค่ะ ร้านพี่แป้งนะคะตรง
โอ้เป็นร้านชื่อดังเลยนะทุกคนทุกคนต้องรู้จักเนาะ
ใช่ ถ้าบอกว่าร้านยำพี่แป้งเนี่ยคงจะมีแค่ร้านเดียวแหละค่ะ
เอ๊ะ
ที่อยู่ใช่ไหมคะ
ทั้งอร่อยสะอาดแล้วก็ถูกมากเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
สะอาดมากเลยค่ะ
ยำพี่แป้งนี่ขายแค่ยำหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไข่แล้ว
มีไข่
ไข่เจียว
อ๋
เจียว
ด้วยค่ะ ไข่เจียวก็จานละ20
อ
บาทนี่คือคุ้มมากค่ะ
ไอ้
มีซอสเยอะมากเลยค่ะ
ราคาเนี่ยเฉพาะนักเรียนเลยนะคะ
เริ่มต้นที่ 20 บาท
20บาททุกคนถูกมากเอาไหนลองชิมลองชิมหน่อยขอชิมหน่อยขอเป็นยำอันนี้ก่อน
ลองชิมจาก คุณนุ่นแล้วกันค่ะ
โอเคเอานุ่นเอานุ่นลองชิมก่อนก็ได้ค่ะ
ชิมก่อนค่ะของคุณนุ่นเป็นรสชาติประมาณไหนคะ
เผ็ดไหม
เปรี้ยวเปรี้ยวหวานค่ะ
อันนี้คือหมูยอใช่ไหมคะดู
อ๋อเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานค่ะ
หน้าตา
เข้าไปเอ๊ะมาเหมือน
ก็จะ นิดนึง
ไปเร็วๆไปยำเข้าไปใกล้ๆหน่อย
อืมเยอะๆจ้า
อ๋อมีแต่หมูยอ คุณแพงไหนชิมซิไม่มีเส้นน่ะเร็วๆปลาหมึกน่ะ
อ๋อ ไม่ชอบเส้นค่ะ
อืม
เป็นเด็กเส้นอยู่แล้วไม่ชอบกินเส้น
อุ๊ย
อันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกล้วนๆเลยนะคะเนี่ย ปลาหมึกเขาเรียกว่าหมึกอะไรเนี่ย
เยอะๆจ้า
โอ้
ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ยัวยัวปลาหมึกยื่นออกมาเลยนะคะเด็กคุณแพง ไหนคุณหมอเร็วๆลองชิมเป็น
อ่ะพูดหน่อยเลยค่ะ
ของดิฉันนะคะก็เป็นเห็ดเข็มค่ะ
อุ้ยมีเห็ดเข็มด้วยทุกคนเห็ดเข็มนี่ราคายัง20ไหมหรือว่าจะเพิ่มขึ้นมาหน่อยราคา
เห็ดเข็มออรินจิ เพิ่มขึ้นมาเป็น 30 บาทค่ะ
โอ
เพราะว่าเห็ด้เข็มจากประเทศญี่ปุ่น
แต่ปลูกอยู่ไทยค่ะ
ใช่
เป็นเห็ดเข็ม original
สั่งเข้ามานะแป้งแกสั่งเข้า
นี่นะคะยั่วๆจ้า
โอ
ก็จะแบบ
้
ติดฟันนิด
ติดเหล็ก
ใช
นึง
จากนี้จากฟันก็จะติดนิดนึง
่
อะไรอย่างอื่นติดก็ไม่เห็นเป็นไรเนาะ
ว้าวเขาเป็นแขกรับเชิญจะชิมเป็นตัวนี้นะคะหมูยอหมูยอ
ซดจะให้คุณการซดน้ำด้วยนะคะ
ปลาหมึกกรอบค่ะ
ซดน้ำด้วยค่ะ
ส่วนน้ำมันเผ็ดนะคะน้ำก็ไม่มีเลยนะคะตรงนี้
โอ้โห
อ่ะหนึ่งสองสาม
ยั่วๆจ้า ASMR
เป็นยังไงบ้างคะ
เผ็ด อร่อยนะคะทุกคน
เออ
มีคอมเมนต์ไหมอ่ะ
มีคอมเมนต์เข้ามาไหมหรือว่ายังไง
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
อ่านมีคนไหนอยากสนใจซื้อไหมคะเดี๋ยวเราแนะนำพาไปซื้อได้นะคะ
ค่ะ มีแบบใส่ถุงก็มีนะคะหรือว่าใครที่ใส่โฟมอะไรอย่างงี้แบบว่า
อุ๊ยกลับไปกินที่บ้าน มีแค่วุ้นเส้นเหรอยังนะแป้งเนี่ย
มีหลายยำค่ะ
มีเส้นมาม่าด้วยค่ะยำข้าวโพดก็มีค่ะ
อุ้ยสำหรับใครที่ชอบข้าวโพดนะทุกคน
ยำข้าวโพดยำผัก
ทะเลจะเป็น30-40นะคะ
อะไร30-40
กุ้ง
ราคา
อ๋อ
ปลาหมึก
มีกุ้งด้วยเหรอ
มีค่ะแต่วันนี้กุ้งราคาแพงถามพี่แป้งแล้วบอกว่ามันไม่มีค่ะ
อ๋
เพราะว่าที่
ไม่ได้เอามา
อ
สมุทรสาครเขา
เอ้ย
ปิดตลาดค่ะติดโควิดค่ะ
ที่ชลบุรีนี่ มีที่ไหนปิดไหมคะ
อืมอันนี้ไม่รู้นะ
ชลบุรีก็ปิดด้วยค่ะ
ชลบุรีมีแต่ไม้กับค้อน
อืมใช่
จะไปไหมคะชลบุรี
ไปอยู่นะคะเนี่ย
สัปดาห์ที่แล้ว EP 2ของทางกลุ่มคุณแพมกินเป็นอะไรคะอุ้ยเป็นพูดเกี่ยวกับอะไรมากกว่าสิ
อุ้ย อ๋อ เกี่ยวกับ เออ อนาคตหรือเปล่า
เป็นเกี่ยวกับ
วางแผน
อ๋อใคร
วางแผน
อนาค
เป็นคนคิด
อนาคตยัง
ต
เรื่องนี้หรือว่า
ไง
ช่วยๆกัน
ช่วยช่วยกันค่ะช่วยช่วยกันออกความคิด
ช่วยกันค่ะว่าจะไปเรียนต่อไหน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
จะไปไหนต่อค่ะ
รู้หรือยังว่า EP ต่อไปครูมีเซอร์ไพรส์ให้เรา พาแขกรับเชิญมานะรู้ไหมจะเชิญใครเป็นพิเศษมาไหมในวิไล
ว้าว
ว้าว
ว้าวต้องคนดังดิ
น่าตื่นเต้นดีจังเลยอะค่ะ
ครูบุคลากรก็ได้หรือเปล่าถ้าเขาว่างมานะต้องจองตัวก่อนไหมคุณครูถ้าเป็นคุณครู
คนดังอะไรเอาไอ้นั่นอะไอ้ที่มันเดินแบบ
โทนี่
มาเออโทนี่
เอาคุณดาวมาก็ได้
อุ้ย
มา
โอ้ยคุณบูราแซ่บสุดในวงการแล้วนะ
อุ้ย
เอาโท
คะ
ใช่
นี่เอาโทนี่
ใช่
ครูดาวเนี่ยต้อง
มา
ต้องเอาอะไรมาให้อาจารย์กินด้วย
อุ้ยครูดาวนี่จะชอบเป็นตะลิงปิงค่ะ
โอ้ ใช่
ของเปรี้ยว
แล้วก็มะม่วงเปรี้ยวๆค่ะ
แกเป็นสายแบบ
สายแซ่บอะค่ะ
ใช
ๆสาย
ครูดาวจะ
่
แซ่บครู
แซ่บสุด
คือ
ดาวจะเดินสับที่สุดในวิไลนะคะ
กะปิติดผมก็
เสียสูตรค่ะ
แล้วก็จะเป็นแจ่วกะปินะคะสำหรับครูดาวที่ใคร
ใช่ค่ะคุณดาวชอบมากเลยค่ะ
นักเรียนคนไหนจะเอาใจครูดาวนะคะเป็นของเปรี้ยวๆที่สุดแล้วก็เป็นแจ่วกะปินะคะกลิ่นแรง
แต่ว่า แต่ว่าต้องรีบจองตัวแกนะคะไม่งั้นแกไม่ว่างแน่
ค่ะ
คิวเยอะมากเลยค่ะ
ๆสาเหตุที่ไม่กินนี่เพราะว่าเผ็ดใช่ไหมคะ
ๆเผ็ดค่ะเออลืมคิดเลย
ไม่มีใครเอาน้ำมาเลย
ปลาหมึกกรอบยั่วๆจ้า
ให้ท่านผู้ชมกินหน่อยเอ้ยให้แขกรับเชิญกินหน่อยดิ
ท่านผู้ชม
วันบ้านแขกรับเชิญนะคะคุณนุ่นค่ะ
อื
เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้เราจะอยากกินปลาหมึกจังเลยเราจะชิมปลาหมึกของเป็นคุณแพ
ม
เตรียมเชิญคุณดิวข้างนอกได้เลยนะคะ
มแล้วกัน อุ๊ย
อุ๊ยโปะ
คุณบิวเขาแอบมานั่งเฝ้ารอเราหรือเปล่า ว้าวปลาหมึกเนียนๆเลยนะทุกคน
ปลาหมึกมีเดียมแรจ้า
หน้ายำก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
เฮ้ยย่อย เป็นภาษาอีสานนะคะแปลว่าจะหล่นลงมา
มันจะเหี่ยค่ะ
เห็นหมาเลย ไม่มีใครเอาน้ำมาเลยเนาะ
ไม่มีเลยค่ะ
ยังไงต่อ
ไม่มีใครมาคอมเมนต์ให้เราเลยเนาะ
ใช่ สงสัยยังไม่ตื่นกัน หรือว่าก็เอาไปกินข้าว
ยังไม่ตื่น10 โมงแล้วนะคะ จะ5 โมงแล้วไม่มีใครตื่นเลยนะคะทุกคน อุ๊ยอุ๊ยปิดเสียงเลยนะคะ ทางเรากำลังไลฟ์สด
เดี๋ยววันหน้าจะมากินไม้ค่ะกินไม้ได้นะคะ
เป็นแม่เมือง
ใช่ค่ะจะกินไม้ค่ะไม้กินได้นะคะทุกคน
เมื่อกี้นะคะเราถามกลุ่มของดิฉันไปแล้วเนาะว่ามีเป็นดาราดีกว่าเนาะเพื่อนๆว่ากลุ่มนี้เขาจะชอบดาราคนไหนเป็นพิเศษไหม มีไหมเนี่ย
หนู
ศิลปินก็ได้นะนักร้องเพลง
ใครดีนะ
อันนี้ก็ดาวมีไว้เบิ่งแล้วนะคะ อีกคนหนึ่ง
อะไรนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นสายลูกทุ่งไหมหรือว่ายังไง
หมอลำได้ไหมคะ
โอ้
ชอบลุงพลค่ะชอบ
หมอลำดีกว่า
เอ้
ลุงพลอยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ย เอาเป็น FC ของ
ชอบดัง
ใช
คุณลุง
่
ลีค่ะ
พลฮะ
เป็นเมียลุงพลได้ไหมคะ
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวมันจะบานปลายนะคะทุกคน เพราะมันเป็นการไลฟ์สด
เต่างอยค่ะเต่างอย
สวัสดีค่ะคุณฟองด
สาวเต่างอยละคอยอาย
ู คุณเนยนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณฟองดู
มียำอะไรบ้างคะน่ากินจัง
มียำอะไรบ้าง โชว์ไปหน่อยสิคุณแพรคุณอ่อน
นี่เลยค่ะ
อุ้ยของคุณอ่อนอืดไปแล้วนะคะ
ยำปลาหมึกยำปลาหมึกเห็ดเข็ม
ยำปลาหมึกพิเศษเส้นยั่วๆจ้า
ยำหมูยอค่ะกับหมู
อุ้ย อ๋อ
นี่ก็จะเป็นยำปลาหมึกไม่วุ้นเส้น
กรอบ
รสชาติก็สั่งได้ตามใจชอบนะคะชอบ
นะคะ
เห็นคุณฟองดูก็ไปกินกันบ่อยอยู่นะคะกับกลุ่มนี้
เผ็ดชอบเปรี้ยว คุณฟองดูนี่ก็เป็นดาว TikTok เหมือนกันนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
แหม โอกาสหน้าจะชวนคุณฟองดูมาเต้นนะคะ
เอ้ยหรือว่าจะเป็นคนนี้หรือเปล่า หรือเปล่า คุณฟองดูไหมไปเป็นแขกรับเชิญ
อืม
นะคะ
แขกรับเชิญเราไอ้นี่นะคะตื่นเต้นค่ะ
ใช่ ยังไม่เจอไม่
ตื่นเต้นมากแต่ว่ายังไม่ได้คำตอบเลยนะคะ
แพงไหมคะคุณกับคุณฟองดู
ไม่แพงค่ะแค่20 บาทนะคะทุกคน
20เอาอะไรมาแพงหนู
ราคาสบายกระเป๋ามากค่ะ
ใครที่ไม่อยากไปกินยำก็ไปกินไข่เจียวได้ 20 บาทเหมือนกัน
เหมาะกับ ใช่ค่ะเหมาะกับราคานักเรียนมากค่ะเพราะแม่ให้เงินมาวันละ100ก็สามารถซื้อได้ค่ะ
ได้ข่าวว่าขโมยเงินจากการขายของของคุณแม่นี่
อืมคุณอย่าพูดความจริงสิคะ
คุณแพมมีคนในใจหรือยังมีคนบอกว่าสนใจคุณแพมมากค่ะ แค่นั่งก็สวยแล้วเนี่ย
อุ้ย
โอ้ เขินนะคะเนี่ย
อุ้ยคุณแพมมีคน
ผงชูรสจะไปอร่อยเท่าแฮมเหรอคะ
อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย คุณแพมมีคนในใจหรือยังเร็ว
ก็มีบ้างค่ะ
อุ้ย
แต่ว่ามันหลายคนนะคะ
อุ้ย เอาแค่คนเดียวพอมีคนจริงๆหรือยังหรือว่ามีแค่ตัวประกอบเราใช้เป็นคำนี้ดีกว่า
ตัวประกอบเยอะค่ะแต่ตัวจริงก็มีคนเดียว
ในตัวละครลับ
คุณนุ่น
คุณนุ่นปิดเสียงค่ะแล้วทางกลุ่มสุมามีความรักอะไรบ้างไหมคะเห็นแบบช่วงนี้
มี ใคร
up story เกี่ยวกับ
อยู่แต่กับหมา
ความรักอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
ความรักไม่มีเลยค่ะทุกคนจะมีปลื้มไปแต่ดาราเนาะที่เราพูดกันไปแล้วถ้าใครอยากรู้ไปดูไลฟ์สด EP 3 ของกลุ่มเราได้เลยนะกินเป็นลูกชิ้นทอดเนาะอันนี้มีหรือเปล่าหรือว่าอินรักอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋อ ก็ช่วงนี้
ใช
in love นิดนึง
่
อ๋
ค่ะก็
เขาเป็นสาว
อ
ช่วงนี้มี
หวานค่ะ
ใช่ค่ะ
ความรักคนมีความรัก
อยากจะบอกอะไรกับพวกข้างรักมากๆไหมคะ
กินเฟื่อง
อาหารหมาต้อนรับเพื่อนทุกคนค่ะ
อะไรคะเพื่อนนุ่นเป็นอะไร
โม
ไหนลองชิมดูสิ
อยากจะบอกว่าตอนนี้อิ่มอาหารหมาค่ะ
เร็ว
มีความมากเลยอ่ะ
อิ่มอาหารหมามากเลยค่ะ
เอาคุณอ่อนไม่เห็นชิมเลยคุณอ่อนขอคำใหญ่ๆเบิ่มๆเลยค่ะเห็นไหมทางคุณอ่อนเขาสายตาสั้นก็จะมองไม่เห็นแต่ว่าเราจะใส่แว่นเราจะมองเห็นนะเดี๋ยวจะให้คุณอ่อนโชว์คำแบบว่าใหญ่ๆโอ๊ย
ชิม ได้เลยค่ะคุณลูกค้า เส้นนี้ก็จะตัดมาแบบพอดีนะคะคุณลูกค่ะ
ไหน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 พอดีเราลองยืดยืด
นี่ค่ะแบบเป็น
ว้าว
เอาถือ
ชีสเลย
โอ้
ถือ
เป็นชีส
ค่ะนี่ค่ะ
ตัดมาพอดีแล้วนะคะลองยืด
พอดีคำค่ะพอดีกับปากคุณเลยนะคะ
โอ้ว้าว
ใครที่ชอบแซ่บๆแบบนี้เลยค่ะ
ยั่วยั่ว
คุณเราจะทำเป็นรสเผ็ดโอ้ไม่เห็นเลยค่ะเข้ามาในกล้องเลยค่ะ
อือหื
อุ้ยอุ้ยทานหมูแล้วหนึ่ง
อ ดูจากท่าทางการกินก็รู้นะคะว่าต้อง
ว้าว เป็น FC ของน้ำแป้งหรือเปล่าว่าเพื่อนจะอยู่ที่
อร่อยขนาดไหน
ไปกินทุกวันค่ะ
ร้านยำกันตลอดเลย
ไข่เจียวนี่ขาดไม่ได้ค่ะ
ไม่มีไม่มี
ก็มีคนไอ้บ้า
ไม่มีใครสงสัยอะไรพวกเราเลยเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆเห็นกันอยู่ในห้องแล้วนะคะ
ใช่
เพื่อนๆรัก
เซ็กซี่มากค่ะคุณออน
อุ้ย
ถ้ากินใช่ไหมคะเซ็กซี่
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
อย่าเซ็กซี่นะคะ
คุณแพมไหนลองกินแล้วแบบว่า
ลองกินแบบซีอาร์หน่อยค่ะ
อือหือติดอ้าเลยเหรอ
คุณแพม
ซีอาร์อ่ะ
เขาพูดในห้องไปแล้วนะคะวันนี้เขาเลย
มันจะ
energy ตก
วันนี้ก็จะวันนี้ไม่ค่อยสบายอะค่ะปวดท้องนิดหน่อย
เอ้ ย
อ๋อสดน้ำดูหน่อย
ใช่
คุณแพมขอโทษนะคะอะไรติดอยู่ฟัน
ก็เลย อันนี้คือเทพเจ้าแกให้มา
ไม่ใช่
อ๋
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
คุณปู่บอกว่าไม่ต้องเอาออกมันจะพาเรารวยรวยรวยค่ะอืม
อ เออ
รวยคุย
อ๋อไม่ได้ไม่มีอะไรค่ะ
ควยพ่อใหญ่พรมหมายถึงว่าที่แกเลี้ยงไว้แถวบ้านเรา
ค่ะมันมีหลายตัวค่ะ
อันนี้จะมีนาใช่ไหมแถวบ้านมีนาใช่ไหมได้มีทำนาทำไรอะไรไหมคะบ้านที่จริงอยู่ไหนเออเอาอย่างนี้ดีกว่า
บ้านที่จริงอยู่อำเภอม่วงค่ะมีทำนาอยู่แค่2 ไร่ค่ะขอแบบได้เลี้ยงชีพอะค่ะ
อะไรนี้ อ๋อโชว์โชว์โชว์
โชว์ค่ะ
แล้วตอนนี้พักอยู่ไหนหรือว่าไปกลับม่วง34
ตอนนี้พักอยู่หอพักค่ะหลังสุนีค่ะเจอกันได้นะคะ
อ๋อ
เอาเมื่อวานนี้ไปปากอ่าวไม่ใช่เหรอคะ
อ้าว
อ๋ออันนั้นบ้านญาติค่ะ
อ๋อ
อ๋อใครอยากรู้
ค่ะ
add เฟซไปเลยนะคะคุณดอนแอนนะคะเราจะได้รู้การเคลื่อนไหวของเขาค่ะคุณแพมบ้านอยู่ไหนคะเนี่ย
อืม
อยู่สระหิ
ชลบุรีค่ะ
เป็นอะไรคะอ๋อปิดฟันปิดฟัน
ติดฟ้า
บ้านเหรอคะบ้านก็อยู่ที่อำเภอเดชอุดมค่ะ
โอ้
แต่ว่าก็ไม่ถึงเดชนะคะประมาณจากหน้ามอห่างจากหน้ามอประมาณ10 กว่ากิโลนะคะ
มีชื่อบ้านไหมคะ
ก็ชื่อบ้านนาสวงค่ะ
อ๋อตอนนี้พักหรือว่าขับไปกลับน้ำมันหมดนะคะละอาทิตย์ละ 60 80
โอ้ ถ้าไปกลับเนี่ยน้ำมันหมดเนี่ย ถังหนึ่งก็วันหนึ่งเลยนะคะไกลมากแล้วเป็นรถที่ค่อนข้างเปลืองน้ำมันนิดนึง
อ๋อ เพื่อนมีแต่คนอยู่ไกลๆนะคะทุกคนอันนี้บ้านอยู่ไหนเนี่ย
วลินค่ะ
ใช่เหรอไกลอยู่นะ
ไกลอยู่ค่ะจะมาย้ายมาอยู่ในเมืองแล้วค่ะ
ว้าย
ไม่อยู่กับใครไม่รู้เหมือนกัน
ทำไมต้องย้ายคะเนี่ยจะเรียนจบแล้วนะคะเนี่ยหรือว่ามีแผนจะเรียน
อ๋อ
อ๋ออันนี้ก็จะมีแผนจะเรียนต่อหรือเปล่า
ต่อ
ใช่ค่ะ
อะไรล่ะใช่ค่ะเรียนอะไรล่ะปวสอะไร
ต่อปวสค่ะการตลาด
อ๋อ
อ๋อเขาพูดไปแล้ว
ค่ะ
สมัคร
ค่ะตอน EP 2ใช่
ค่ะ
สมัครไปหรือยังคะ
ไปย้อนดูได้นะคะ
สมัครไว้แล้วค่ะลงในเว็บไซต์เรียบร้อยแล้วค่ะรอมอบตัวเดือนหน้าค่ะ
อืม
จบคลิป
อะไรนะคะกินโชว์อีกสักคำให้เป็นคุณอ่อนเพราะว่ากินโชว์เซ็กซี่ที่สุด
อ๋ออย่าดีกว่าเลยค่ะ
เอาคุณหอนชิมหน่อยค่ะ
เอาเป็นคุณไกลดูดีกว่าค่ะชิมของดิฉันค่ะ
เดี๋ยวคุณกายจะลองชิมเป็น
คุณกายแกกินเผ็ดไม่ได้หรือเปล่าคะ
ได้ค่ะกินแล้วปากมันโปโป
ได้ค่ะกินวุ้นเส้นแบบยั่วๆเลยค่ะ
เราจะเอาไปนี้ดีกว่าเนาะเพราะเราอันนี้ดีกว่า
โอ้โห
อุ้ยเห็ดเข็มทอง
ฮ่า
เห็นเข็มทองกินแล้วรวยค่ะ
เฮ้ย เริ่มกันเลยไหม
ลองกินลองกินอยากให้คุณกุสมากินแบบไม่กลืนอ๋อได้ค่ะ
อุ้ย กินแบบไม่กินก็คือเราจะเคี้ยวกันทั้งคลิป
ไม่กลืนเป็นคอนเทนต์นะคะ
กินกินดีกว่าเนาะ
โอ้โห
เยอะๆจ้า
ยั่วมาก
โอ้ยั่วมาก
อ๋อ
โอ้ระวังมันดีดนะคะ
ดีดใส่ตาคุณนุ่นตาแดงเลย
ตา
จึกเลยนะคะ
ค่ะ
เผ็ดค่ะ
เราไปกินน้ำข้างล่างด้วยกันนะคะ
เผ็ดมาก
อืมไม่มีอะไรเลยค่ะคุณออนมองอะไรคะ ดาราที่ชอบหรือยังยังไม่ตอบเลยนะเนี่ย
ดาราที่ชอบเหรอคะก็จะคงจะเป็น เสือโกกิมากกว่าค่ะ
หา เอางี้เลยเหรอ
โอ้โห
ดาราดังค่ะ
มันโหดมากนะคะ
ดาราดังในทวิตเตอร์ค่ะ
แค่ แค่ชื่อเนี่ยมันก็โหดมากแล้วเสือโกกิโกกิแล้วย่อมาจากอะไรคะ
เสือโกกิ
เป้งหรือเปล่า
แบบขนมโกกิหรือเปล่าคะ
มีเหรอ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
มั่วมั่วแล้วหนึ่ง
ดารา ที่ชอบเหรอคะแม่เมืองทิพย์ค่ะ
ไม่เมืองทิพย์ไม่เมืองทิพย์
คืออะไรอ่ะ
ต้องแยกกันนะแม่เมืองกับทิพย์เมืองทิพย์มัน
แม่เมืองแม่ทิพย์ค่ะ
อะไรใคร ใครใครรู้จักแม่เมืองทิพย์ไหมรู้จักแต่
แม่ประนอม
แม่เมืองทองนี่น้ำจิ้มเหรอคะ
ใช่
อ๋อคุณแพรมีดาราที่ชอบไหมเนี่ย
อ๋อขอเป็นแบบพวกแบบ
หัวเก้
เออเน็ตไอดอลอะไรแบบเนี้ยเลยค่ะก็คงจะเป็นแบบพี่ปุ้มปุ้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อได้ได้ อ๋อพันนิพาเอพันนิพาเอ่
ใช
เหมือนกันอยู่นะไหนลองลองเพลง
ชอบไมมินค่ะ ไมมินที่แน่
ไม่มีไหนอ่ะ
อ๋อเป็นดาราที่ไลฟ์สดก็เป็นเน็ตไอดอลเนาะแล้วกัน เพลงที่ฟังเป็นเพลงแนวไหนเร็วๆยังไม่ได้บอกเลยนะ
หมอลำซิ่งค่ะ
ส่วนมาก อ๋อไปจะอยู่ได้หมอลำ
ใช่หมอล
เร็วนี้จะมีการไปหมอลำไหม
ตะวันยืนหนึ่งค่ะ
อ๋ออันนั้นไม่ได้ทำนะคะ
ำก็มีอยู่นะคะไปแบบ กันหลงอะไรอย่างเงี้ย กันหลงกันหลอน
การหลงเป็นประเพณีทางภาคอีสานไหมหรือว่ายังไง
ก็จะเป็นประเพณีประจำหมู่บ้านอะไรแบบเนี้ยค่ะ
กันหลงหรือกันหลอน
มันจะเป็นประมาณไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะคะ
เป็นบุญประจำบ้าน เป็นบุญประจำปีของหมู่บ้านอะไรเงี้ยก็จะมีหมอลำมีแห่พาเหรดมีแห่อะไรแล้วแต่ประเพณีของแต่ละบ้านอะไรเงี้ย
เขาจะแห่อะไรกัน อื
มันก็จะไม่เหมือนกัน
ม บ้านคนนี้มีอะไรอยู่ในตาเอาปากกาไปขีดตาตัวเองเหรอคะเดี๋ยวขอประทานโทษค่ะ
อย่าแกล้งเพื่อนค่ะแขกรับเชิญ
บูลลี่เพื่อนหนึ่งนะคะ
ก็บอกปัดไปก่อน
ปรับไปก่อนนะอ่อนเองค่
เดี๋ยวอ่อนเอง
อ๋อ
ะ
มันหมายถึงว่าเพื่อนๆเขาโดนปากกานะคะทุกคน มึงอ๋อคุณเห็นไหมเนี่ย นึกว่าเป็นเส้นเลือดไม่ใช่นะคะเป็นปากกาที่เขาได้ขีดเข้าไปเองนะคะ อุ้ยคุณนุ่น
อย่านำเสนอ
มีคนบอกว่าคุณนุ่นจมูกพุ่งมากปกติไม่เป็นแบบนี้ไปทำอะไรมาหรือเปล่าสวยขึ้น
น้ำหนักก็ลงใช่ไหมคะ
ในเล่า
ดูผอมดูผอม
ที่น้ำหนักลงให้เพื่อนๆฟังหน่อยสำหรับใครที่แบบว่าอยากลดน้ำหนักอยู่
อกหักนะคะอยู่ในบ้านอยู่ในห้องนะคะ
เอาความจริงค่ะเอาแบบว่าจริง
เอา ความจริงนะคะไม่กินข้าวค่ะโกรธให้แม่ค่ะแล้วอยู่ในห้องค่ะไม่ออกมากินข้าวไหมคะ
ตอนไหนคุณนุ่นจะพูดความจริงคะ คุณนุ่นพูดความจริงค่ะกินอะไรหรือว่าออกกำลังกายหรือว่าทำยังไงไหม
ไม่กินของทอดไม่กินน้ำโค้กไม่กินน้ำหวานนะคะ
อุ้ยยากมากเลยนะคุณนุ่นทำได้เหรอคะ
ใช่ มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจคะเนี่ย
ออกกำลัง
ผู้ชายค่ะ
ออกกำลังกายท่าไหนไหมคะ
ไม่ค่ะเอาขาฟาดขึ้นเพดานค่ะ
อันนี้คือท่าจริงๆหรือว่าจกตา
ใช่ค่ะเอาขาขึ้นเพดานแล้วก็เราก็ประมาณ แล้วก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วยค่ะมันก็จะลดมาเองค่ะไอ้ตูดเราก็จะใหญ่ค่ะ
จากน้ำหนักเท่าไหร่คะคุณนุ่นที่คุณนุ่นลดลงมา
จาก 57 ค่ะเหลือ49ค่ะ
เหนียวเลย
อือหือ
ฮะ
จาก57เหลือ49 ค่ะ
ว้าว
อ๋อ
แล้วของแฟนคุณนุ่นนี่49หรือ57ค่ะ
อ๋อห้า
น้ำหนักอะค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อประมาณ
อ๋อ อ๋อ
58 ค่ะ
อ๋อ 58
อ๋
อ๋อลืมไป
แสดงว่าพอดี
อ
อืม
ตัวนะคะ
หล่อเรียวนะคะ
เราเรียว
คุณแพมนี่ได้ลดน้ำหนักไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่าก็หุ่นนี้มาตลอดเลยพ่อแม่ให้มา
มีแต่จะเพิ่มอะค่ะ
อุ๊ยอยากเพิ่มอันนี้ไปทางนี้อยากเพิ่ม
ใช่ คือ
อืม
ผอมมากฉันเป็นคนค่อนข้างผอมนะคะ
ออน อันนี้ยอมไหม
เอามาให้กูนอนด้วย
อ๋อคุณออนอื่นแล้วนะคะ
พออีนุ่น
อ้ายอุ๊ย
มันหวาน
ไลฟ์สดด้วยเป็นแบบเรียวๆเราอยู่ในกลุ่มกันเลยนะคะพูดคำประมาณนี้กัน
เรียวเรียวค่ะ
หนูชินแล้วค่ะอาหารหมา
ใช่
อากาศวันนี้เย็นสบายจังเลยเนาะค่ะ
มันจะมีพายุเข้านะคะเร
อ๋อ อันิ่
มวัน
นี้จริงๆหรือว่าไปเอาอะไรมาอีกคะเนี่ยอ๋อ
จริงค่ะ เขาพากันพูดกันค่ะพายุจะเข้าวันพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่เขาบอกว่าเก็บความร้อนไว้เยอะ
อุ๊ยแต่ว่าวันนี้ตอนเช้าหนาวเนี่ยทุกคนน่ะ
ๆเดี๋ยวพรุ่งนี้อากาศก็จะเริ่มหนาว
แล้วก็จะมีฝนตก
มีฝนด้วย
สรุปหนูหรือฝนกันแน่อีดอก
ก็จะเข้า
คุณอ่อนอร่อยมากเลยนะคะตอนนี้ก็ไม่พูดคุยเลยนะคะตอนนี้
อร่อยค่ะ
จะเขาเป็น FC ของน้าแป้งเลยคนนี้เนี่ย
เออสา
เป็นลูกค้าประจำ
อ๋อเดี๋ยวจะให้คุณอ่อนชิมอีกสักคำ
ไม่
สามคนพร้อมกันเลยเอาลองซิ
ไม่ไม่ยำก็ไข่เจียวอะค่ะ
สามคนสามคนเอาเข้าไปบอกว่าสามคนค่อยกินเข้าไปนะคะ ในคุณแพรมาเร็วสามคน
อันนี้ตอนนี้ก็รู้สึกจะอิ่มแล้วนะคะ
พร้อมกันให้มันได้รูปภาพหน้าปกหน่อยอย่าพึ่งนะรอคุณแพมก่อน
ตอนนี้ ตอนนี้ก็จะเริ่มอิ่มแล้วนะคะเนี่ย ก็จะ
กินอะไรขนาดอ๋อปลาหมึก
ติดฟันนิดนึง เนี่ย
เอาเลยสิเข้าไปใกล้เลยค่ะทุกคนมุดเข้าไปโอเคหนึ่งสองสาม
นี่ค่ะ อื
โอ้ได้ซีเลยนะเนี่ย
ม
เป็นยังไงบ้างยังอร่อยเหมือนเดิมไหมหรือจะอืดไปแล้ว
ไม่อยากเหลือไว้ให้ใครได้กินเลยค่ะ
อ๋อไม่มีใครกินกับคุณแพมหรอกค่ะ คุณแพมกินน่าอร่อยจังเลย น้าแป้งขายกระดูกหมูด้วยเหรอคะเห็นติดอยู่คุณแพม
ไม่นะคะไหนนะ
กระดูกหมูเหรอคะเนี่ย หนูไม่ได้สั่งกระดูกหมู
คุณกุสุมาแขกรับเชิญเก็บอาการเลยค่ะ
หยอกหยอกค่ะ
อันนี้คือเนื้อเยอะมากค่ะ คุณแพมไม่ได้สั่งกระดูกหมูมาเนาะ
อืม
เป็นผักกาดขาว
เมื่อกี้แขกรับเชิญของคุณอร่อยไหมคะ
แขกรับเชิญของดิฉันเป็นของบัวขาวจะไม่บอกว่าจะอะไรใครมาแต่ว่าบัวขาวพูดมานะว่าจะเป็นคนของใจมาเป็นแขกรับเชิญ EP หน้า
อื
โห
มเซเลบมาเซเลบในห้องการตลาดหรือเปล่าคะ
ติดตามนะทุกคน จริงบัวขาวคือเซเลบนะคะทุกคนพวกเราก็แบบตัวรองๆอะไรอย่างนี้
ลูกชิ้นอร่อยไหมคะร้านนั้น
อาทิตย์หน้าอาจจะมีกลุ่มไหนไปเอาครูดวงดาวมาก็ได้นะคะทุกคนไม่มีอะไรแน่นอน
ต้องรอติดตาม
อ๋อ
รอติดตามค่ะ
ใช่ค่ โอ้18 นาทีแล้วเนาะ วันนี้พวกเราก็พอกันหรือยังคะหรือว่าอิ่มกันแล้วหรือยัง
อิ่มกันแล้วค่ะ
อิ่มกันแล้วค่ะ
วันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ไม่บอกว่ามีแขกรับเชิญ
อาทิตย์หน้านะคะมีแขกรับเชิญจะเป็นใครนะคะก็รอ
รอติดตามนะ
จะ
ติดตาม
มีอะไรมาให้กินไหมเนี่ยหรือว่ายัง
คะ
มี
ไง
มีแน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะแต่ว่าวันนี้ ทางเราจะไม่ขอบอกนะคะจะเก็บไว้
อูไปก่อนอูไปก่อน
ต้องรอลุ้นพร้อมกับแขกรับเชิญของเรา
เซอร์ไพรส์ค่ะ ใช่ค่ะว่าจะเซอร์ไพรส์ขนาดไหนจะเป็นใครนะคะอย่าลืมติดตาม
อ๋อ
EP 4กับพวกเรานะคะ
วันนี้
พวกเราลาไปก่อนค่ะ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย